อย่ามา ใช่ถ้ามันเส้นใหญ่ด้วยไงประเด็นน่ะ ประเด็นคือมันเส้นใหญ่ไง เนี่ย แล้วผมก็ยิ่งบางๆอยู่เสือกงอกอีก ผมก็บางๆอยู่อีห่าเสือกงอกอีก ไปเอาไอ้นี่กระเป๋าข้างล่างมาให้จานไปมันมีหวีอยู่ด้วยปะ ถาม แล้วก็มันมีโทรศัพท์กับหวีเอามาเลย คันมือ บ้านก็ไม่ได้วิวดีมากนะคะ ก็แค่แบบนี้เอง <laughs> บ้านก็ไม่ได้วิวดีเท่าไหร่นะคะแต่ว่าข้างหน้าเป็นแบบนี้ค่ะ เนาะก็ต้องตื่นก่อน ถ้ามีเก้าอี้นะเก้าอี้อันเนี้ยเดี๋ยวรอช่างมุงหลังคาช่างอะไรเสร็จก่อน
พ่อเขาขับรถมา
ฮะ
พ่อขับรถมา
ขับรถมาสิเพราะว่าเขาอันนี้ไง เขาไปซื้ออันนี้กับแม่ไง
เขาไปตลาด
เขาไปตลาดแล้วเขาไป ซื้ออาหารปลาอาหารปลามันหมด ต้องเอาเก้าอี้มานั่งสักตัวอุ้ยลมเย็นว่ะ ทุกคนลมเย็นมากข้างบนเนี่ยอยากอยู่ละเดี๋ยวรอเวลา อยากอยู่อยากอาศัยละ ลมเย็นมากแล้วมันไม่มีฝุ่นไงประเด็นลมมันเย็นแล้วมันไม่ได้มีฝุ่นมีอะไร
เธอทักมาโคตรน่ากลัว
ใครนะ
กระเทยทักมาโคตรน่ากลัว
ทักมาหาใคร
ทักหาผมอะ
ทักหาทำไม
ไม่รู้
เชียร์เธอที่ไหน
ไม่รู้อะแล้วน่าจะคนบุรีรัมย์อะ
เหรอ
นามสกุลอะไรคิวลำ
ไหนเอามาให้ดูสิ
นี่ แล้วโคตรน่ากลัว ดูดิ
ไหน
ดูดิ
โอ้ ก็มึงก็ชอบไปลงรูปอ่อยอ่ะ
ไม่เกี่ยวผมภูมิใจ
มึงอ่อยดักชะนีที่ไหนได้กระเทยเข้า
มีแต่กระเทย
<laughs> ก็มึงไปลงรูปอ่อยชะนีอ่ะกระเทยก็เลยเข้าช่ำ มันชอบลงรูปมันเล่นกำลังกายออกกำลังกายไง ออกกำลังกายแล้วก็ชอบแบบ ถอดโชว์ ขายของอ่ะก็มึงขายของคนก็ซื้อ ก็มึงชอบขายของอ่ะ อ๋อพ่อมาอีก มึงชอบขายของไง <laughs> เธอกระเทยกระเทยชอบเลย แม่กลับบ้านไปแล้วเหรอ ฮะ แม่เขากลับบ้านไปแล้วเหรอ โอเค ต้นไม้โตไวมาก สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> ก็มันชอบโชว์ ก็มันชอบโชว์ชอบอะไร พ่อไปเอาถังมาใส่อันนี้แน่เลย ทุเรียนน่าจะเข้าช่วงค่ำๆเลยค่ะพี่ ยังไม่เข้าตอนนี้ทุเรียนเข้าตอนค่ำๆเจ้านิกทักหาพี่แพรรี่บ้างหรือเปล่า ไม่ได้ทักนะคะไม่ได้ทัก เงียบหายเงียบไปเลยทั้งสองคน ไอ้เจ้านิกไอ้เจ้าเจนลบหายไปเลย หายไปเลย เข้ากีบเมฆไปเลยไม่รู้ไปทำอะไรอยู่ไหน ไม่รู้ไปอยู่ไหนพี่ไข่มุกขอบคุณค่ะ โอ้ย ลองคุยไปนะคะ มาสิน้ำฝน23น้ำฝนมาเลยอยากนั่งรถใหม่มาเลยค่ะวันที่23รถมาส่งวันที่23จะหนู รถมาส่งวันที่23ค่ะน้ำฝนมาเลย เดี๋ยวพาไปโฉบฉิว สวัสดีแม่แดงค่ะ ยังไม่รู้เลขเลยค่ะเขายังไม่ได้ติดป้ายเขาไม่ได้ปิดทะเบียน ไอ้ที่รูปที่เขาส่งมาให้ดูมันไม่มีทะเบียนอะไม่รู้ว่าเลขอะไรไม่รู้ว่าได้เลขอะไร เดี๋ยวรู้เลขแล้วก็ จะแจ้งนะคะ ไม่เคยปิดเลขทะเบียนนะไม่ว่าซื้อรถคันไหนอะ ถ้าใครตามดิฉันจะเห็นนะดิฉันไม่เคยปิดแผ่นป้ายทะเบียน ไม่เคยปิดอะคนอื่นเขาปิดกันดิฉันไม่เคยปิด <laughs> เดี๋ยวโพสให้ดูค่ะทั้งคลิปมาแน่นอนเพราะเดี๋ยวเขามีรถสไลด์มาส่ง เดี๋ยวรถมาส่งถึงบ้านค่ะมีรถสไลด์มาส่งถึงบ้าน เดี๋ยวถ่ายให้ดูเพราะว่าต้องถ่ายรูปมงรูปแม่อยู่แล้วแล้วก็อะไรนะ อะไรอ่ะ ให้พี่ก๊อฟมาแต่งหน้าอยู่แล้ว ให้พี่ก๊อฟเข้ามาแต่งหน้าอยู่แล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกัน วันที่23สวยๆถ่ายรูปหนึ่งกลุ่ม ออกรถก็ต้องถ่ายรูป รถใหม่มันมีจอข้างหลังอะจอมันก็ไม่เล็กนะเดี๋ยวนี้มันต่อพวกไอ้นี่ได้ต่อพวก YouTube เอ่ยต่อพวก Netflix เดี๋ยวเวลาเดินทางไกลๆก็ดูนู่นดูนี่ดูนั่น ได้แต่ปกติฉันก็ไม่ค่อยดูอยู่แล้ว แต่ที่ต้องการก็คืออยากได้เบาะแบบดีๆให้แม่นั่งด้วยตัวเองนั่งด้วยนะ เป็นเบาะดีๆเวลาเราแบบไปทำงานแบบ ที่มันเป็นงานแบบเป็นเรื่องเป็นราวอ่ะ ก็จะได้แบบ ใช่ใช่เป็นเบาะนวดค่ะเป็นเบาะนวดเป็นเบาะนวดสองเบาะข้างหน้าเป็นเบาะ VIP ค่ะเบาะไฟฟ้าแล้วก็นวดได้ด้วย มีฟังก์ชันในการนวดในอะไรแล้วก็แบบเปิดมามีที่วางกงวางแก้วสะดวกสบายดีสะดวกสบายดี แม่แดงขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะขอบคุณสำหรับของขวัญค่ะมันเป็นเอาผาด เป็นเอาผาดค่ะโตโยต้าเอาผาด โตโยต้าเอาผาด บ้านใหญ่นึกว่าโกดังไม่ใช่โกดัง ขอบคุณพี่ยาย่าด้วยนะคะขอบคุณแม่แดงค่ะขอบคุณพี่ชะ เอมค่ะเดี๋ยวรีวิวให้ดูเดี๋ยววันที่รถมาส่งเพราะว่าเดี๋ยวเขาต้อง test ระบบ test อะไรไม่ใช่แค่ไอ้ตะดูดิฉันก็ต้องดูไว้เดี๋ยวเผื่อวันไหนแบบมี feel อ่ะบางทีมันก็คนมันก็อยากมี feel เป็นคนขับรถเหมือนกัน <laughs> ขับพาพ่อพาแม่ไปเที่ยวอะไรเงี้ยเราก็เป็นคนขับได้เอาบุญ ก็สลับเป็นขับกับไอ้ตะเนี่ยเผื่อไอ้ตะไม่อยู่ เผื่อมงพาแม่ไปเที่ยวอะไรเงี้ย ใช่ ขับไม่ยากเลยค่ะขับไม่ยากเขาบอกว่าขับง่ายกว่า Fortuner เขาบอกว่าขับง่ายกว่า Fortuner เซลบอกนะคะ เซลเบียร์บอก ใช่ที่แรกจะเอาสีดำสีดำมันดูแบบ ไม่ได้ว่านะ รถเอาผ่านสีดำอ่ะมันดูแบบทรงแบบจีนเทา มันดูแบบทรงเสียเอาดูแบบทรงเสียมันไม่ได้ดูแบบทรงแบบ ทรงซออ่ะมันดูทรงเสียไป เบาะดำแล้วมันดู แล้วก็ข้างในมันก็ มันทึบ ข้างในมันก็ดูทึบ ดูอึดอัด มันดูอึดอัด สีขาวเวลามืดๆมองเห็นดีใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็สีดำมันก็ดูแลยากรถบ้านที่ฉันไม่เคยออกสีดำเลยนะมีแต่สีเทาไอตัว รถฟอร์ดนี่ก็สีเทาเนี่ยที่พ่อขับ นะสีขาวมันดูแบบเหมาะสำหรับผู้หญิงอะเวลาเราแต่งชุดแต่งอะไรไปงานไปอะไร เนี่ย อันนี้ก็ไม่ใช่ดำนะอันนี้ก็เป็นเทา เป็นสีเทาพ่อขับ พ่อเอาถังมา เฮ้ยตาเอาถังนี้ลงก่อนไปบอกพ่อฉีดนี้หน่อย ฉีดต้นส้มไอ้ฉีดต้นอันเนี้ยมันมีแมลง เอาลงหน่อยลงหน่อยฉีดเผื่อไว้หน่อย บอกพ่อก่อนเร็วเดี๋ยวพ่อไป ก็เดี๋ยวไปฉีดอันนี้หน่อยดีกว่า เดี๋ยวพ่อถอยหายนะ ฮะ บอกเอาถังอันนี้ลงหน่อย
เดี๋ยวเอาถังลงก่อนพ่อ
มีน้ำอยู่ใช่ปะ
มีอยู่
เขย่าเขย่าให้มันเข้ากัน เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวฉันลงไปฉีดอันนี้ก่อน เพราะว่าเห็นหนอนตรงใบมะนาว หนอนมันกินใบมะนาวดิฉันอะ มันเซฟวินค่ะเซฟวินไอตัวพ่นไล่แมลง เป็นเซฟวินเดี๋ยวดิฉันจะลงจากชั้นนี้แล้วนะ เซฟวิน เซฟวินเซฟใจ ตอนลงระวังด้วยนะคะโอเคขอบคุณค่ะ ขอบคุณเด้อจ้าเด้อ หนอนมันกินอ่ะ แต่วันนี้ฝนน่าจะไม่ตกอยากซื้อบ้านอยู่ตรงนู้นอะทุกคนเดี๋ยวบนข้างบนนู้นเลยอะ แต่มันน่าจะเป็นที่ป่ามันน่าจะสร้างอะไรไม่ได้ อยากไปอยู่บนนู้นอะ <laughs> ห่างไกลผู้คน อยากไปอยู่บนนู้นอะ ใช่อยากไปอยู่บนเขาบนยอดบนนู้นอะมองลงไปเห็นไปถึงทะเลเลยนะคะดิฉันเคยขึ้นไปตอนเด็กๆดิฉันเคยขึ้นไปตอนเด็กๆไม่ถล่ม เอามายัง ไป จะฉีดก่อน ปีกวิเวกไปสร้างอาสมอยู่บนนู้น เดี๋ยวต่อไปมีเงินมากๆก่อนถ้าตรงนี้อยู่แล้วเริ่มเบื่อแล้วอีก10 ปีข้างหน้าไปสร้างอยู่บนเขานู่นดีกว่า
การอยู่ยีไม่ชอบ อย่าไปอยู่ในป่า
ทำไมอ่ะ
การจะไปธุดงค์อ่ะ
อ้าวใช่เหรอคะเพิ่งรู้ว่าน้องสาวออกแบบคุณงานคุมงานที่บ้านคุณแพรรี่ใช่เหรอคะพี่ ชื่ออะไรที่เป็นสถาปนิกใช่ไหม หรือเป็น อ๋อมึงจะไปเอานั้นก่อนนะ
ใช่
เอาไปเอามา ไม่ใช่ไม่แถวนี้ไม่มีป่าสงวนค่ะ แถวนี้ไม่มีป่าสงวนมันไม่ได้เป็น ไม่ใช่เป็นแถว อะไรอ่ะมันไม่ใช่เป็นแถว อ๋อใช่อ๋อใช่ใช่เนาะคุณฝ้ายเขาเป็นอันนี้ นี่ไงคุณฝ้ายก็คนนี้ไง คุณฝ้ายคนนี้ถ้าเป็นแถวแก่งหางแมวอ่ะไม่ได้ นี่ไง คนไหนวะ นี่น่าจะคนนี้ ใช่ไหม คนนี้ มีป้ายหมดนะคะใครเป็นคนดูแลควบคุม นู่นนี่นั่น <laughs> มีป้ายหมด อย่าไปอยู่ไกลๆไม่ไปอยู่ไหนแล้วอยู่แถวบ้านนี่แหละ ให้ไปอยู่ไหนไม่ไปแล้วอยู่นี่แหละ ไม่อยากไปอยู่ไหนแล้วอยากอยู่บ้าน ขอตายที่บ้าน เกิดที่นี่ก็ขอตายที่นี่ค่ะไม่อยากไปตายที่อื่น ถ้าอยากตายขอตายที่นี่แล้วกัน วิวสวยนี่ไง ท้องฟ้า สีพาสเทล ฟ้าก็เป็นสีพาสเทล ไอ้หามมาอันนี้เลย มาฉีดอันนี้การก่อนกลับ ใช่บ้านคือ safe zone ที่ดีที่สุด บ้านคือ safe zone ที่ดีที่สุดของเราค่ะ เห็นไหมล่ะทุกคน มีไอ้ตะคนหนึ่งก็เหมือนมีคนงาน10 คน
จนปอดล้อ ตา ตาอยู่นั่นทั้งวัน
สองชั้นไงคะทุกคนหนุนสองชั้นบ้านสองชั้น มันเขย่าขย้อนบางอย่าง
เขย่าแล้ว
ไม่ใช่มันตกเป็นตะกอนนะ
ไม่ผสมใหม่แล้ว เขย่าอีกรอบ
น้ำเยอะเปล่า
เยอะอยู่ครึ่งถังประมาณ6 ลิตร
ฉีดอันนี้ไปก่อน โอ้ย
มันไม่ปรับอันนี้
โอ้ยไม่ออกเลย
ลมรั่วหรือเปล่า
อย่างนี้สิ อย่างนี้ค่อยยังชั่วหน่อย ทุกคนต้องฉีดค่ะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยว ไม่ได้เหลือใบไว้กินแน่